ธรรมหมอเขียว คุณสุภสุตาอินตะขัด อยากไปแต่ไม่ได้ฉีดวัคซีนอ๋อไม่ฉีดก็ไม่เป็นไรที่นี่ก็ไม่ฉีดกันเยอะแยะ นะมาได้ถ้าคุณสมบัติพร้อมนะคุณสมบัติพร้อมก็มาได้ เพราะคุณสมบัติเราไม่กำหนดการฉีดวัคซีนนะ ที่นี่ขอให้ฉีดวัคซีน ให้ดี ฉีดวัคซีน นะดูแลสุขภาพให้ดี นะวัคซีนไม่ฉีดไม่เป็นไรวัคซีนมีค่ามากกว่าวัคซีน นะ วักเอาศีลเข้าไปเอาข้อปฏิบัติที่ถูกตรงเข้าไปมีค่ามากกว่าวัคซีน นะถ้าคุณสมบัติดี นะ ไม่ฉีดวัคซีนก็มาได้ขอให้ฉีดวัคซีน มาได้นะ แชทซูมคุณพุทธพันธ์ศรีธรรมูปถัมภ์ เย่เย่มีจัสมินดีใจจังค่ะมีข้าวจัสมินที่อาจารย์ปลูกไว้มันมีหลายชนิดนะมีจัสมินด้วย ดีใจจังเลยค่ะสาธุค่ะ อาจารย์หมอพาพี่น้องครอบครัวพวท ขยันทำกสิกรรมไร้สารพิษทุกวัน ร่างกายแข็งแรงมีอาหารปลอดภัยทานอายุหมื่นหมื่นปีแน่นอนค่ะสาธุค่ะ ถ้าเป็นสมัยก่อนมันก็คงจะถึงอยู่นะ กับสมัยหน้านู้นผ่านกยุคไปมันก็จะถึงยุคนี้มันไม่ถึงหรอกนะสิเป็นหมื่นๆปีแต่อายุธรรมะนี่ก็ไปเรื่อยๆนะ เขาว่ากันไปนะจนร่างกายยุคนี้เนี่ยโอ้ได้300ก็ว่าเก่งแล้วยุคนี้ เนาะ300ก็ว่าเก่งแล้วยุคนี้ <laughs> มันเป็นยุค80ปี บวกลบยุคนี้เนี่ยโอ้ ใครร้อยขึ้นนี่ก็ว่าเก่งมากแล้วล่ะได้300ก็ว่าเก่งมากแล้วยุคนี้ หมื่นหมื่นปีนี่ยากนะเป็นไปไม่ได้เลยนะยุคนี้แต่เอาในอนาคตจะเป็นไปได้กับที่ผ่านมาแล้วหลายล้าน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 ปีนี่เป็นไปได้ นะ ยุคพระพุทธเจ้านู่นยุคพระพุทธเจ้าวิปัสสีเนี่ยเป็นได้นะ 80,000 ปีเลยกับยุคนู้นนะเนี่ยผ่านกยุคไป 5,000 ปีไปแล้วก็ นะคนชั่วตายหมดนะมีแต่คนดี สืบสานชีวิตต่อไปสืบสานความดีต่อไปก็อายุยืนขึ้นไปเป็นหมื่นๆปี นะขอบคุณ คุณผาสุขยำหยวกกล้วยที่ภูผารสชาติดีมากค่ะ คุณสวรีวังประเสริฐ สืบสานศีล กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวค่ะ วิถีชีวิตที่ภูผาฟ้านามน่าอยู่มากควรค่าแก่การเป็นหนทางรอดที่ทุกคนควรเอาเป็นเยี่ยงอย่าง ข้าพเจ้าขอเดินตามอย่างอาจารย์และหมู่มิตรดีสหายดีค่ะสาธุอ้าวเอาเลยภาคเพียรเลยนะดี เอาเลย เมื่อวานนี้11 พฤษภาคม 65 Facebook กิจกรรมแพทย์วิถีธรรมหมอเขียว คุณศิลปภายาวงศ์กราบอาจารย์เมตตาหนูชอบฟังเสียงฝนตกเย็นสบายดีนอนหลับสบายด้วยแต่ว่าเสียงอาจารย์น่าฟังกว่า มีปัญญานะฉลาด <laughs> ใช่เสียงฝนไม่พาพ้นทุกข์นะเสียงอาจารย์พาพ้นทุกข์ถ้าเข้าใจ นะชัดเจนกว่าด้วยค่ะเย็นเหมือนสายฝนเลยค่ะ สายฝนในจิตวิญญาณเนาะตกลงในใจแฟนคลับ ชุ่มฉ่ำดีค่ะนะบางครั้งก็เผลอหลับสบายเหมือนกันค่ะนั่นนั่นนั่น <laughs> ฟังแล้วเผลอหลับอีกต่างหากแฮ่แฮ่ว่างั้นสาธุค่ะ อ้าวมันเพลียมันล้าก็ไม่เป็นไรนะบางทีก็หลับบ้างนะคนเรา นะ กราบอาจารย์เมตตาหนูว่าจะเปลี่ยนชื่อเป็นยินดีค่ะนามสกุลไม่มีปัญหาแต่อาจารย์คะยินดีแบบไหนคะ ยินดีนี่มีคน เปลี่ยนเขาได้ชื่อยินดีแล้วนะ ยินดีแบบไหนนะคะจึงจะไม่มีปัญหาก็ยินดีในธรรมไงนะเบิกบานยินดียินดีในธรรม นะอาจารย์ว่าอาจารย์คะถ้าหนูเห็นคุณค่าในสิ่งนั้นๆ รู้สึกจะยินดียากอยู่นะคะ นะ ท่องนะได้นะแต่พอเจอ ที่มันไม่ยินดีเข้าแบบจังๆ <laughs> ไม่ทันตั้งตัวจะให้คิดยังไงคะเทคนิคค่ะอาจารย์เทคนิคการคิดวิธีคิดเป็นเช่นไรคะนะอาจารย์อธิบายแล้วนะก็นี่แหละพิจารณาโทษของกิเลสประโยชน์ของการไม่มีกิเลสไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็เอาประโยชน์ในทุกเรื่องให้ได้ นะต้องหมั่นนะต้องฝึกฝนไปเรื่อยๆเอาประโยชน์ให้ได้แม้ สิ่งที่ดีที่เป็นประโยชน์ก็เอาประโยชน์ได้แม้สิ่งร้ายๆก็เอาประโยชน์ได้ นะเอาเจอง่ายๆก็เจอสิ่งดีก็เอานี่เป็นกุศลให้ได้อาศัยก่อนที่ทุกอย่างจะดับไปดีนะ เจออกุศลล่ะเจอเรื่องร้ายๆแล้วโอ้นี่เป็นอกุศลเป็นวิบากร้ายให้ได้ชดใช้ นะรับเท่าไรหมดเท่านั้นยิ่งรับยิ่งหมดยิ่งรับยิ่งหมดโอ้จะไปกลัวทำไมเราต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เราทำมาต้องเป็นคนรับผิดชอบนะก็ต้องรับผิดชอบในความเลวร้ายที่เราพลาดทำมาแล้วนะจะไปโยนให้ใคร ต้องรับผิดชอบสิมันถึงจะเป็นแหม เป็นลูกหลานพุทธะจริงเป็นนักเลงจริงเป็นลูกหลานพุทธะจริงเป็นคนซื่อสัตย์จริงเป็นคนยุติธรรมจริงเป็นคนกล้าหาญจริงเป็นคนดีจริง ไม่กล้ารับผิดชอบไม่ใช่คนดีจริงหรอกคนขี้โกง คนขี้โกงคนขี้ขลาด อยากเป็นไหมคนขี้โกงคนขี้ขลาดอยากเป็นไหมเฮ้ยไม่เห็นหน้าเป็นตรงไหนเลย นะใช่ไหมต้องเป็นคนซื่อสัตย์คนกล้าหาญใช่ไหมกล้ารับผิดชอบผิดก็กล้ารับผิดมัน แหมมันสมศักดิ์ศรีไหมมีศักดิ์ศรีไหม มันมีศักดิ์ศรีนะผิดเรายอมรับผิดเนี่ยกล้ารับผิดชอบเนี่ย แต่พวกไม่กล้ารับผิดชอบมีศักดิ์ศรีไหม เฮ้ยไม่มีศักดิ์ศรีอะไรน่าเกลียดน่าเกลียด น่าอาย อย่างนี้เป็นต้นนะ เห็นไหมเราต้องกล้ารับผิดชอบรับเท่าไหร่ก็หมดเท่านั้นจะไปกลัวอะไรแล้ว นะแล้วเราก็ทำแต่ดีไม่ทำชั่ว นะละบาปประพฤติกุศลทำใจให้ผ่องใสไป มันก็มีแต่ดีเพิ่มขึ้นไปอย่างนี้เป็นต้นฝึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เอาประโยชน์ให้ได้อย่างเงี้ย แม้ร้ายก็เอาประโยชน์ได้ดีก็เอาประโยชน์ได้ร้ายก็เอาประโยชน์ได้ เราเข้าใจเรื่องกรรมแจ่มแจ้งเราอย่าไปอยากได้มากกว่าที่เป็นไปได้จริง นะในเมื่อความเป็นจริงมันดีกว่านั้นไม่ได้ ในเมื่อความเป็นจริงมันต้องรับร้ายแล้วมันดีกว่านั้นไม่ได้เมื่อพยายามแก้เต็มที่แล้วมันก็ดีกว่านั้นไม่ได้อย่าอยากได้มากกว่านั้น เพราะอยากได้มากกว่านั้นมันทุกข์ แต่ไม่อยากได้มากกว่านั้นมันก็ไม่ทุกข์ ใช่ไหมอยากได้ดีมากกว่านั้น ถ้าไปอยากได้ดีมากกว่านั้นมันก็ทุกข์สิเพราะมันเป็นไปไม่ได้ไงถ้าเราเข้าใจเรื่องกรรมแจ่มแจ้งสองเรื่องวันหนึ่ง มันดีกว่านั้นไม่ได้มันต้องรับร้ายเท่าที่มันรับนั้น อันที่สองถ้าไปอยากมันก็ทุกข์ถ้าไม่อยากมันก็ไม่ทุกข์ ยอมรับความจริงมันก็ไม่ทุกข์เห็นไหมรู้ความจริงสองชั้นนี่ก็หายทุกข์แล้ว นี่ฝึกไปเรื่อยๆฝึกไปเรื่อยๆก็คล่องก็เก่งเท่านั้นเองนะ เดี๋ยวก็คล่องเดี๋ยวก็เก่งไปเรื่อยๆโอ้โหพอเห็นอาการทุกข์มาปุ๊บทำท่ามารจะเข้ามาปุ๊บเฮ้ยมารเรารู้จักเธอแล้วฟับ เปลี่ยนความคิดปุ๊บตายปั๊บนะจะเร็ว นะต้องฝึกไปเรื่อยๆฝึกไปเรื่อยๆแล้วจะคล่องคล่องเลยแหละเร็วเลยแหละนะ จะคล่องจะเร็วเป็นอัตโนมัติเลยเพราะว่า จะมีญาณปัญญาพิเศษเป็น มุทุแววไวเป็นอุเบกขาที่ ปริสุทธาปริโยธาตามุทุกัมมัญญาปภัสสลามุทุจะแววไวฟับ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 ที่จะปรับให้มันหายทุกข์เก่งเก่งที่จะปรับให้มันหายทุกข์ฝึกไปเรื่อยๆแล้วจะเห็น ฌานวิสัย อันนี้เป็นฌานวิสัยของสาวกแท้ของพระพุทธเจ้าของอริยะเป็นฌานวิสัยที่ปุถุชนไม่สามารถเข้าใจได้ พอใช้คำคำเดียวกันเขาไม่หายทุกข์แต่เราหายทุกข์มันจะเป็นอย่างนั้นฤทธิเดชมันคนละอย่างเห็นไหมได้ประโยคเดียวกันได้คำคำเดียวกันคนหนึ่งหายทุกข์อริยะจะหายทุกข์ส่วน กิเลสะ ทุกข์ต่อไป กิเลสะทุกข์ต่อไป นะ อาจารย์คะจิตมันอยู่ตรงไหนคะมีลักษณะอย่างไรคะ นะ จะได้จับมาฝึกให้ฉลาดเสียให้เข็ดเลยค่ะนะกดปุ่มได้ไหมคะ นะ <laughs> เวลาคิดอย่างไรคะบอกหน่อยค่ะ อาจารย์เมตตาสาธุค่ะโอ้จิตมันอยู่ตรงไหนนะ จิตมันอยู่ตรงเวลาผัสสะมาพบแล้วมากระทบแล้วมันเกิดอาการขึ้นมาเกิดความรู้สึก สุขทุกข์ขึ้นมานะเกิดความรู้สึกสุขทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์ จิตมันอยู่ตรงความรู้สึกนั่นแหละ มันอยู่ตรงความรู้สึก มีเหตุการณ์มากระทบแล้วมันมีความรู้สึกอย่างไร นั่นแหละจิตมันอยู่ตรงนั้นนะ มันมีความรู้สึกทางกายกับความรู้สึกทางใจความรู้สึกทางกายก็มันเป็นยังไง ทางด้านร่างกายความรู้สึกทางใจอ่ะใจมันสบายไม่สบายอย่างไรนั่นแหละมันอยู่ตรงนั้นแหละจับมันตรงนั้นแหละแล้วเอาตรงนั้นมาฝึกอย่าให้มันทุกข์อย่าให้มันรู้สึกทุกข์มันรู้สึกทุกข์เมื่อไหร่ พลิกนะมันใช้ปัญญาสลายความรู้สึกทุกข์นั้นให้มันหายทุกข์ ให้มันเป็นสุข มันทุกข์เมื่อไหร่พลิกให้มันเป็นสุขพลิกเมื่อไหร่เปลี่ยนให้มันเป็นสุขนั่นแหละฝึกตรงนั้นแหละจับมันตรงนั้นแหละ มันอยู่ตรงนั้นแหละตรงรู้สึกนั่นแหละ จิตมันอยู่ตรงรู้สึก นะ รู้สึกเรียกว่าเวทนาภาษาบาลีเรียกว่าเวทนาอยู่ตรงเวทนาอยู่ตรงความรู้สึก สุขเวทนาความรู้สึกสุขทุกขเวทนาความรู้สึกทุกข์อทุกขมสุขเวทนาความรู้สึกไม่สุขไม่ทุกข์ นะมันอยู่ที่นั่นแหละแล้วปรับให้มันสบายใจไร้กังวล นะเจอมันทุกข์มาเมื่อไหร่ปรับให้มันสบายใจไร้กังวล นะนั่นนะ กราบอาจารย์เมตตาอาจารย์คะยินดียินดีนี่จะหมดเวรหมดกรรมได้ด้วยหรือคะ นะ แล้ว ก็หมดได้ถ้าเรายินดีเป็นมันก็หมดเวรหมดกรรมไปเรื่อยๆนั่นแหละ นะยินดีในธรรมยินดีในการละบาปบำเพ็ญกุศลทำจิตใจให้ผ่องใสเอาประโยชน์ให้ได้ทุกเรื่องรับรองหมดเวรหมดกรรมไปเรื่อยๆแล้วเกิดนักโทษประหารต้องการจะหมดเวรหมดกรรมจะยินดีอย่างไรคะแบบเดียวกันนี่แหละนะ แบบเดียวกันนี่เลยและอะไรยืนยันว่าหมดเวรหมดกรรมจริงก็มันพ้นทุกข์ไปเรื่อยๆนะใจมันพ้นทุกข์พ้นกิเลสมันพ้นทุกข์ไปแล้วก็มีสิ่งดีเพิ่มขึ้นสิ่งร้ายลดลงนั่นแหละเปรียบเทียบเอา ตอนเรา เสพกิเลสคิดแบบกิเลสผิดศีลแล้วมันก็ทั้งทุกข์ใจทุกข์กายเรื่องร้ายมันโหมกระหน่ำพอเราปฏิบัติศีลได้ถูกตรงแล้วทุกข์ใจนั่นแหละมันหมดไป นะทุกข์กายเรื่องร้ายมันก็ภาพรวมมันก็เบาลงอย่างนี้เป็นต้น ก็เปรียบเทียบเป็นนักวิทยาศาสตร์สิ โอ้โหคำถามเยอะจังคนเดียว นะ <laughs> คนในยุคนี้ก็ผิวพรรณผ่องใสเป็นแถวแถวจากเครื่องประทินกายแล้วจะอธิบายในเรื่องยินดีได้อย่างไรคะเห็นมีความสุขกันดีกราบสาธุค่ะ เอาก็นะก็ทาผิวเฉย แล้วมันหายทุกข์ไหมล่ะ ไม่เป็นไรเอาเขาเห็นเขาว่าหน้าตาผ่องใสใช่ไหมโอ้ยสวยจะประทินผิวทาจะเห็นมีความสุขกันดีก็ลองให้เขาไม่ได้ดั่งใจดูสิ จะมีสุขไหมทาหน้านะทาหน้า ผ่องใสสวยๆลองไม่ได้ดั่งใจดูสิ เผลอๆจะเห็นนางเวออกอาการนะจะบอกให้ <laughs> ระวังเถอะจะไปเจอนางเวเข้านะเอ้ยผ่องใสได้ดั่งใจไปตลอดผ่องใสผ่องใสพอไม่ได้ดั่งใจเธอ นะเดี๋ยวจะผ่องคุณเดี๋ยวคอยดู นะ <laughs> เดี๋ยวก็จะขุ่นเคืองนะนั่นแหละลองไม่ได้ดั่งใจดูสิจะผ่องใสดูไหม ปัจจุบันคนนิยมบวช กลายเป็นบวชต้องให้สมหน้าสมตาเพราะมองภายนอกแต่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าบวชจิตบวชใจเป็นนามธรรมมองไม่เห็นแต่พระพุทธเจ้าทรงเห็นไหมล่ะคะเอาก็เห็นสิก็เห็นสินะจึงไม่มีพิธีรีตองการบวชฆราวาส ปัจจุบันก็บวชได้เพราะบวชจิตไหมคะเอาพระพุทธเจ้าก็ยังบวชจิตยังไม่ใส่ชุดอะไรแต่ก็บวชให้พ้นทุกข์แล้วนะ ก็ได้สิบวชจิตนี่แหละเป็นหลักเลย นะ ถ้าบำเพ็ญเพื่อปรินิพพานแล้วศูนย์จะบำเพ็ญไปทำไมคะเอาก็เพื่อศูนย์ไง ก็จะไปเพื่ออะไรเรา ก็บำเพ็ญไปเพื่อศูนย์ไงไม่ศูนย์มันก็ทุกข์อยู่งั้นน่ะก็บำเพ็ญเพื่อศูนย์ไงมันจะได้หมดภาระสักทีไม่ต้องไปทุกข์อะไรอีกแล้วถ้าไม่บำเพ็ญนะมันศูนย์ไม่ได้ ถ้าไม่ชำระกิเลสมันศูนย์ไม่ได้ และระหว่างชำระกิเลสไปนะ วิบากร้ายมันเล่นงานไปตลอดนะ ถ้าไม่ทำกุศลนะไม่บำเพ็ญความดีด้วยนะมันทุกข์แรงนะมันทุกข์แรงเราจะได้ มีเวลามา อ่านกิเลสฆ่ากิเลสเลยมีแต่ความทุกข์กระหน่ำกระหน่ำมาแรงๆแรงๆหายใจก็ไม่ออก โอ้แล้วมันจะยุ่งแต่กับปัญหามันเยอะแยะไปหมดปัญหามันเยอะเกินนะบำเพ็ญกุศลไม่ได้นะไอ้บำเพ็ญบุญไม่ได้นะ ปัญหามันเยอะเกินนะชำระกิเลสไม่ได้นะเพราะว่าอะไร เพราะมันกุ้มใจไปหมดมันทุกข์ไปหมดมันจะบ้าแล้วอ่ะ มันทุกข์แรงนะ มันทุกข์เยอะทุกข์แรงมันชำระกิเลสไม่ไหวนะก็ต้องให้ปัญหามันเบาๆหน่อยปัญหาประมาณนึงมันพอตั้งหลักได้พอเข้าใจไหม ถ้าปัญหามันเยอะๆอาจจะ มันจะกำจัดกิเลสได้เลยกิเลสมันก็ทุกข์เรื่องนั้นทุกข์เรื่องนี้ทุกข์เรื่องนี้ทุกข์เรื่องนี้มันกำจัดไม่ไหว มันต้องบำเพ็ญกุศลไปด้วย ต้องช่วยเหลือคนอื่นไปด้วยแล้วก็อ่านกิเลสไปด้วย ชำระกิเลสไปด้วยมันถึงจะ ชำระกิเลสได้ ในญาณปัญญาที่พาพ้นทุกข์พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าต้อง ขนขวายกิจใหญ่น้อยของเพื่อนสหัสมิกหมู่มิตรดี พร้อมกับเพ่งเล็งกล้าในอธิศีลอธิจิตอธิปัญญาเท่านั้นแหละไม่งั้นมันไม่ได้ ต้องบำเพ็ญความดีกับหมู่มิตรดีด้วยแล้วก็ นะ ชำระกิเลสไปด้วยไม่งั้นมันไม่ไหวมันไม่ได้ พอชำระกิเลสได้ปุ๊บอยากศูนย์ก็ศูนย์สิจะบำเพ็ญต่อก็บำเพ็ญ ต่อเนี่ยแต่มันก็ต้องอดทนนะมันต้องมีวิบากอยู่นะมันต้องทุกข์นะแต่เป็นว่าเป็นคนที่มีน้ำใจ เป็นคนที่มีเมตตาเป็นคนที่มีน้ำใจเป็นคนปรารถนาที่จะช่วยเหลือผู้อื่นยังไม่ยอมปรินิพพานแต่มีวิชาศูนย์แล้วจะศูนย์เมื่อไหร่ก็ได้ถ้าล้างกิเลสหมด ล้างกิเลสหมดจะศูนย์ก็ศูนย์ได้ทันที จะศูนย์ชาตินั้นก็ได้ แต่ผู้ที่ยังไม่อยากจะศูนย์ ก็ยังต่อ ภพต่อภูมิต่อโพธิสัตว์ต่อได้ไปช่วยเหลือผู้อื่นต่อได้ อย่างนี้เป็นต้น นะก็ต่อได้ตั้งจิตต่อที่จะช่วยเหลือคนอื่นต้องมีน้ำใจมีความอดทนเพราะมันจะต้องลำบากกว่าปรินิพพานแน่นอน ปรินิพพานไปลำบากอะไรศูนย์เลยสบายเลยไม่ต้องทุกข์อะไรเลยดับศูนย์ไม่มีทุกข์ ไม่เกิดทุกข์ไม่ดับทุกข์ไม่มีความรู้สึกใดๆรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่มีความรู้สึกใดๆไม่มีสบาย นะแต่ถ้าลดกิเลสไม่ได้ศูนย์ไม่ได้นะลดกิเลสไม่ได้ศูนย์ไม่ได้จึงต้องบำเพ็ญ นะลดกิเลส นะ และแน่ใจได้อย่างไรว่าศูนย์ใครยืนยันคะพระพุทธเจ้าก็ไม่ทรงกลับมาการันตียังไงคะว่างั้นนะ อย่าเพิ่งไปถึงกันนั้นเลยเนี่ยเอากิเลสให้มันศูนย์ให้ได้นี่ก่อนทีละตัวทีละตัวเนี่ยนะ ยืนยันตัวเองนั่นแหละไม่ต้องให้พระพุทธเจ้ามาการันตีหรอก จริงๆพระพุทธเจ้าการันตีนะการันตีเรื่องศูนย์แต่ท่านศูนย์นะหรือคนนั้นคนนี้ที่ศูนย์ได้แล้วท่านก็การันตีแต่เราจะเชื่อได้ยังไงว่ามันจริงอ่ะเราก็ต้องศูนย์เองนั่นแหละ จึงจะเชื่อได้ว่ามันจริง ทำเองทำเอง ข้อสงสัยเยอะเหลือเกิน <laughs> ระวังมันจะไม่ศูนย์นะเนี่ย <laughs> ข้อสงสัยเยอะเหลือเกิน <laughs> อ้าวนะ ต้องปฏิบัติเองนั่นแหละนะต้องปฏิบัติเองให้มันศูนย์จากความทุกข์ไปทีละเรื่องทีละเรื่องจากกิเลส เหตุแห่งทุกข์ไปทีละเรื่องอ่ะศูนย์จากทุกข์ไปทีละเรื่องทีละเรื่องแล้วจะรู้ว่ามันศูนย์ได้ จะรู้เองทำไปเถอะนะถ้ามันศูนย์ได้คุณจะการันตีคุณเอง การันตีเองอันนี้ก็ศูนย์ศูนย์ศูนย์โอ้ยไม่ติดไม่ยึดแล้วจะศูนย์จะก็สบาย ไม่ต้องกลับมาอีกได้ นะอ้าวนะปฏิบัติไปแล้วจะเข้าใจเอง ให้มันถูกตรง จากแชทซูมคุณเพ็ญสิริเคยได้ยินช่าง สอนไว้ว่าสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราเอามาทำเครื่องมือได้หมดค่ะสาธุใช่คนเป็นช่างจะเก่ง ประยุกต์ใช้ได้เก่ง โอ้นะเอาโอ้โห วันนี้นี่ทั้ง หลายเรื่องเนาะโอ้โหข่าวยังไม่ได้อ่านเลยอ่านหัวข้อให้ฟังกันแล้วกัน <laughs> อ้าวก่อนไปนอนนะฟังข่าวกันนะฟังธรรมะกันเนาะ ฟังการคบคนดีฟังการเลือกตั้งผู้ว่ากทมนะวิธีเลือกคนดีมีศีล นะควรจะเลือกแบบไหนควรจะเลือกใครนะอธิบายไปแล้วแล้วก็มาอธิบายธรรมะต่างๆสู่ฟังนะผ่านการ อ่าน นะข้อคิดเห็นข้อมูลจากพี่น้องทางบ้านก็อธิบายธรรมะไป โอ้ เวลาก็ ล่วงเลยไป เรามาดู นะหัวข้อข่าวกันแล้วกันนะแล้วก็จบ